ปั๊ม ขุดเปลือง เสียงอาจจะดังหน่อย เดี๋ยวเราจะขุดไปที่แห่ง ตรงหินแข็งแรงกัน หินแข็งแรงก็จะเป็นรังสีเหลือง แต่เป็นหิน ที่เป็นสีเหลือง ผมจำได้มันอยู่แถวๆเนี้ย ผมเคยขุดแถวนี้ ขุดประมาณนี้ก็ได้วะ โอ้ยเข้าไปที่ ต้องขุดแบบนี้ต้องขุดแบบนี้ ระวังเหมือนหัวด้วยนะ เพราะว่ามัน ขุดได้ประมาณนี้ ดึงลาก ออกดิ ลากอะไรเนี่ยโอ้โอ้ จำได้แถวนี้มันมีหนอนด้วย ลากอะไรวะเนี่ย ตุ้ย เนี่ย เนี่ย ขุดได้แค่เนี้ย นั่นชั้นหินสี นั่นชั้นหินสี นี่ไงสิ่งที่ผมพูดถึงแป๊บนึงนะผมวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมา ตัดก็ เลือกขวดน้ำเลยเอาวันนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวในอีกฝั่ง กล้องเปียกเก็บ ได้มาแล้ว ต่อไปเราก็แค่ต้อง เอาไปใส่ เมื่อกี้ ตัดไปตอนที่ใส่เลยแล้วกันเดี๋ยวมือไม่ว่าง โอเคเสร็จตัด ใส่เสร็จแล้วแป๊บนึงนะ ต้องเปิด นี่ฮะอยู่ในนี้เห็นไหม เห็นไหมนั่นน่ะ ไปดูในนี้เลยก็ได้ นั่นน่ะเห็นไหม กล้องเปียกขอเคาะเบาๆแล้วกัน ขอเขย่าเบาๆเห็นไหมโอเคนั่นแหละฮะ เดี๋ยวไปเก็บใส่ ตรงนี้ ไปผิดจุด ถ้าเจอหินแบบนั้นก็ให้เอาไปใส่ในนั้น หินอันนี้มัน เกะกะดีแท้หยิบออกเลยวันนี้ เลอะมือ พูดต่อ ขุดไปสักพักก็ได้แบบรูแบบนี้ ยังไม่ถึงชั้นหินแข็งแรงด้วยซ้ำ เริ่มรู้สึกเหนื่อยแล้ว ไม่ได้เหนื่อยจากการขุดนะเหนื่อยจากการถือกล้องเนี่ยแหละ โอเคเดี๋ยวตัดไปอีกด้านอีกฝั่งอีกตอนนึงเลยแล้วกันนะฮะก็มาอีกทีแล้วนะก็ยังไม่เจอ เดี๋ยวตัดไปตอนที่เจอไอ้นั่นเลยแล้วกันนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าหินแข็งแรงนะที่มันเป็นสี อะไรนะสีเหลือง ใช่ใช่สีเหลืองเดี๋ยวตัดไปตอนนั้นเลยแล้วกันนะ ผมรู้สึกเหมือนรูมันจะแคบเกินไป แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ก็ไม่มีคนขุดช่วยเหมือนตอนนั้นนะสิ โอเคไป อุ้ย อุ้ย ว้าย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  อุ้ย เดี๋ยวมันจะเปิดหน้าทีหลัง ว้าย คลิปมันจะยาวเกินไปไหมเนี่ย เดี๋ยวตัดเป็น part หน้าแล้วกันนะ โอเคเดี๋ยว part ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาขุดต่อตรงนี้กัน แต่จะไม่พรุ่งนี้นะ เดี๋ยวมันจะหายไปรูตรงนี้ โอเค วิดีโอนี้ก็จะแค่นี้แล้วกันนะ ก็สมควรเก็บเวลาไว้เพื่อทำคลิปหน้าต่อนะฮะ ซึ่งนั้นเป็นของเพื่อนคนหนึ่งผม เนี่ยนี่ เป็นเพื่อนคนหนึ่งของผมแล้วนี่อะไรเนี่ย มันลายเหมือนมัน มาจากตรงเนี้ย เนี่ยมันมาจากตรงนี้ เนี่ยตรงเนี้ย เดี๋ยวมันลอยไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวเราจะแบ่งเป็น part หน้าให้เลยแล้วกันนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับ ช่องนี้ด้วย โอ้ลืมบอกไปอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วก็ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ด้วย แล้ววันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนผมพูดบ่อยมากแล้วโอเคไป